สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับต้อมอีซูซุรังสิตเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปชมเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาสีบรอนซ์เงิน ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท รายละเอียดอุปกรณ์มียังไง เดี๋ยวผมพาไปชมครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ รุ่นเกรด แอล ดี เอ ก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ มีไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกที่กันชนด้านล่างนะครับ กระจังหน้าเป็น two-tone นะครับ สีโครเมียมตัดกับสีออกทองทองนะครับโลโก้สัญลักษณ์อีซูซุขนาดใหญ่ รุ่นนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับ ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ มาพร้อมด้วยยาง Bridgestone ลายสวยๆเลย คันนี้ก็แต่งแบบเดิมๆนะครับ เน้นใช้งานเน้นครอบครัวนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ อันนี้พิเศษหน่อยอ่านะครับ พามาชมก็ลูกค้าเลือกเป็นแบบกระบะไลเนอร์ตัดขอบนะครับก็จะไร้ขอบนะครับ ของจากศูนย์เลยนะครับ ก็ลูกค้าอยากได้แบบนี้เราก็จัดให้ได้ครับ ด้านหลังก็จะเป็นกันชนสองชั้นนะครับใช้งานสะดวกสบาย แล้วก็ตัวมือเปิดก็มีกล้องมองหลัง built-in นะครับ ก็เน้นใช้งานครอบครัวด้วยรุ่นนี้นะครับ แล้วก็จะเอาไปทำมาค้าขายก็ได้นะครับ ก็มีพื้นที่กระบะให้บรรทุกของนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะครับ รุ่นนี้ภายในก็เป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะครับ สวยงามนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ รุ่นนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ มีจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะครับ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ รุ่นนี้จะมีเกียร์ธรรมดา และเกียร์ออโต้ให้เลือกด้วยนะครับ เป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียม สวยงามครับ ระบบความปลอดภัยพื้นฐานก็มีมาให้ครบนะครับ เอ บี เอส Airbag นะครับ รุ่นนี้ ดูด้านหลังนะครับ พื้นที่ใช้สอยก็กว้างขวางนะครับ เป็นรถครอบครัวดูสะดวกสบายนะครับ ตัวเบาะก็จะมีที่พักแขนด้วยที่วางแก้วด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็จะมี ยู เอส บี นะครับเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกกับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคา รุ่นนี้ก็จะมีสามสีให้เลือก สีขาว สีบรอนซ์ แล้วก็สีเทาแลมโบนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นรถครอบครัวที่ น่าใช้งานนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ ก็สนใจออกรถ อีซูซุ อยากได้แคมเปญและเงื่อนไขดีๆนะครับ อย่าลืมทักหาต้อมอีซูซุรังสิตนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ขอบคุณครับ